สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็คือ เหตุการณ์ ลูกปืนล้อหลังแตกนะครับ อันตรายมากๆเลยนะครับผม <coughs> ก็จะมาเล่านิดนึงนะครับว่า เหตุการณ์เป็นยังไงนะครับ ก็คือ อันนี้เป็นคลิป ถ่ายย้อนหลังนะครับ ซึ่งถึงห้องแล้วปลอดภัยดีนะครับ ไม่ได้เกิดอันตรายอะไรใดๆขึ้นนะครับ ก็คือ ขี่ขากลับจากบางแสนนะครับมานะครับ ขาเข้าสุวรรณภูมินะครับ ก็คือ รถเริ่มมีอาการนะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นที่ยางบวมหรืออะไรนะครับ ไม่ใช่เป็นที่ถนนหรืออะไรก็ไม่ใช่นะครับ อาการมันรู้สึกแบบ ข้างหลังที่เรานั่งเนี่ยมันกระโดดนะครับ แบบสายดึกๆๆเลยนะครับ สายแบบมันดิ้นอะมันดิ้น ก็นั่นแหละนะครับ ซึ่งไปสังเกตเห็นคลิปตัวเองคลิปนี้มานะครับ ก็คือ ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้ตัวนะครับ มันมีความรู้สึกแปลกๆนะครับ ก็เป็นเซนส์นะครับ เซนส์นิดนึงนะครับว่า รถตัวเองเนี่ยมันมีอาการนะ อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันขี่ไม่สบายเลย ขี่แบบแปลกๆนะ ก็เริ่มแล้ว ก็เขย่าสังเกตนะครับ แต่ก็ยังแบบ ขี่ ได้สบายนะครับ นิ่งๆยังเรียบๆไปเลยนะครับ ก็นี่ครับ ขี่มาสักพัก มันอะไรสักอย่างนี่มันรู้สึกแปลกๆนะครับ ก็เขย่าดู โช้คตายเหรอหรืออะไร ไม่ใช่นะ อาการ เป็นเซนส์นะครับ ก็ ตอนนี้ยังขี่ปกติได้อยู่ชิวๆเลยนะครับ แต่ก็ รู้สึกมีแบบ เซนส์เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับรถนี่แหละ แล้วก็ไม่ได้รู้เลยว่าชะตาตัวเองเนี่ย จะ เป็นอย่างนั้นน่ะ จะซวยอ่ะข้างหน้านะ แล้วก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เก็บบรรยากาศนะครับมาฝากนะครับ จะเล่าว่าชอบถ่ายแบบ วิวสวยๆนะครับ มา ไว้นะครับ อยากเอาไว้ ให้ได้ชมกันนะครับผม สำหรับใครที่ ไม่มีเวลาแบบไม่ค่อยได้มานะ ก็อยากให้ ได้เห็นในมุมที่เราเห็นนะครับว่ามันสวยมากนะครับทุกคนนะ จริงๆ สวยจริงๆ มากี่ครั้งเนี่ย ทะเลเนี่ยก็คือ มันถูกใจนะครับ แล้วก็ ช่างเอาเรื่องนั้นไว้ก่อน เอาเรื่องนี้ สังเกตที่อันนี้เป็นคลิปที่เข้าสุวรรณภูมิมานะครับ ก็กะว่าจะถ่ายแบบวิวสวยๆให้ดูนะครับ แบบ แบบเครื่องบินขึ้นอะไรเงี้ยแบบ รันเวย์ของเครื่องบินอะ นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามันสั่นมากตัวผมเนี่ย เห็นไหม ตรงไหล่ตรงอะไรคือ เห็นไหม มันขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ตอนนี้มันคือล้อหลังมันแตกไปแล้ว มันส่ายมากๆนะครับ ตอนนั้น <coughs> ก็มาดูคลิปนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ สภาพเลย เละเป็นโจ๊กเลยนะครับ ลูกปืน กระเด็นไม่มีลูกสักลูกเนี่ย จนเหล็กอันนี้ฉีกออกมานะครับ ซึ่ง ค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับ โอ้ อันตรายมากแหละ ใช่ ผมขี่ไปก็ระแวงไปว่า ล้อจะหลุดออกหรือเปล่า เหล็ก ที่มันเสียดสีกันเนี่ย จะขาดจะอันนี้ไหม เพราะความร้อนนะเนี่ย ก็ดันทุลังทุเลมานะครับ จนมาถึงห้องได้ปลอดภัยดีนะครับ ก็ถามช่างแล้วก็ราคาก็จะ น่าจะ 1,000 มีทอนนะครับผม โอเคครับ แค่